สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้ น้องเอวามาตัดผม แบตเตอรี่เนอะ
ค่ะป้าอีทสวัสดีค่ะ
นี่
อยู่ร้านค่ะ
เป็นไงบ้างคะ ผมม้าเลย
ก็ตัดผมคนนึงค่ะคุยได้ค่ะป้าอีท
เสีย สวัสดีค่ะ ไม่เออคุณเสียสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ปลาเค็มเหรอคะ อ๋อ
โอ้
เดี๋ยวหนูลองถามให้นะคะแต่หนูคิดว่าน่าจะหมดแล้วนะคะ
ว้าวเอวา
แต่ถ้าเกิดมีอยู่ให้เขาเอามาให้ใช่ไหม
อ้าวหาวซะแล้วหาวซะแล้ว เหมือนไหมคะ
150ค่ะ
ลิซ่าเดนมาร์กนะคะเนี่ย
อ๋อ โอเคค่ะป้ามาวันไหนดีคะ
ลิซ่าเดนมาร์กเออสวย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 
เดือน โอเค
นี่อ่ะโอเคโอเคเอวาเออ
โอเค เดี๋ยวหนูโทรถามให้ตอนเย็นนะคะ
เออ
โอเคค่ะสวัสดีจ้าเดี๋ยวหนูตัดผมเสร็จก่อนนะคะจ้าสวัสดี
สวยไหม
อันนี้เป็นทรงอะไรคะต้องบอกนะท่านผู้ชมด้วยนะคะ
ทรงอะไรคะทรง น่าจะทรงอันนี้ร้านของน้องคนไทยค่ะชื่อน้องบิวี่
สวัสดีค่ะ ชื่อบีวีบีวิล่านะคะ ร้านอยู่ที่ฟีเดริกซอนนะคะ ตรงข้ามกับสถานีรถไฟฟีเดริกซอนเลยค่ะ ลิกโอเวอร์โทสเตชันฟีเดริกซอนนะคะบีวีฟิชชัวนะคะ
อยู่ที่เดนมาร์กค่ะ อันนี้เป็น เรียกอะไรนะเป็น แค่ อะไรนะเป็นแค่ วิดีโอเพราะว่า ไม่น่าจะไลฟ์สดได้ทุกคน
ไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้ไลฟ์สดนะคะคือวันนี้เราจะมาตัดแบบสไตล์แบบเกาหลงเกาหลีค่ะ
เออ
เราเป็นเกาหลีเราจะไปกินเกาเหลานะคะ เราจะไปกินเกาเหลาที่เกาหลีนะคะ
เพราะว่ามันโหแบตเตอรี่
เดี๋ยวนี้ช่างก็จะเนรมิตให้คุณน้องจะเป็นเกาหลีเลยค่ะ เป็นเหมือนอะไรนะคะลิซ่าเหรอคะ
อืม
ลิซุงลิซ่าค่ะ เราลืมถ่าย before กับ after ไว้นะคะ ผมยาวเนาะ
ผม เดี๋ยวจะเอาให้ดูว่าผมสั้นน้องขนาดไหน
น้องก็ bestem เองเลยนะคะ เนี่ยเลือกเองค่ะ
เอวาเลือกเองตัดเองต้องการผมม้าเอง
เอวา เอวาหาฟลอตผีเนาะคุณดา bestem selv
อันนี้ด้านหลังนะจ๊ะด้านหลังของน้อง เพราะว่าก็ดู เปิดแล้วจ้า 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 ว้าว
โอ้ ย
ว้าว มาถ่ายรูปหน่อยจ้า บเดน แคนกะลิถือว่าหมาฟีนหมาฟลอต ว้ายน่ารักมากเลย นี่ชมเองโอ้โห เห็นไหมมาเดน ดูแคนกะลิ หมาฟลอต
Can do kick nerd less yeah gonna check yeah I see คุณพี่
อุ้ยอย่างตุ๊กตาเลย อีว่าเหมือนตุ๊กตามากตีซ้ำโดกเกอ เนาะ
ตุ๊กตาเหรอคะ ผู้ชายเขาจะเบื่อเราไหมเนี่ยมานั่งรอผู้หญิงตัดผมเนี่ย
ไม่ได้หรอกเขาไม่เบื่อหรอกห้ามไม่มีสิทธิ์เบื่อจ้ะ
ล็อตเนอะ โอเคคุณพี่ไหนเช็ค again สิ อันนี้เสร็จแล้วนะคะ คือทรงผมค่ะอลิซาเบธของเรานะคะ
เนื้อ
กิ๊บเก๋ยูเลกาไหมคะ
พี่เก๋มาก
เหมือนตุ๊กตาไหมคะ
เหมือนตุ๊กตาเลย ชอบไหมคะ ไหน เป็นเด็กนักเรียน เป็นเด็กนักเรียนเมืองไทยเลย อืม อืม
Vil du gerne selv se nu?
เขาจะถักเปียไปให้หนูแถมเปียให้ไหมสักนิดหน่อยไหม
มา เอาไม่ ไม่ละมั้งถ้าแบบนี้แล้วไม่น่าจะถักอ่ะ
ไม่เปียตรงเนี้ยเปียตรงเนี้ย
อืม
Vil du gerne fletting ja you can fletting for dig kun lidt her.
ดูไปแกน นายอะไร Where is the little
Just lidt here feet and
เลซัม
Jeg tror bare, det skal være sådan, som det er nu.
อืม
but then here.
Hvordan så? Hvad du gerne?
Hun skal på sommerferie næste uge og bade hele sommerferien. Hun skal op og svømme i Jylland.
Er det samme nu?
น่าน่า
Så
หันมานี่
Din mor kan godt lide at take a picture นะ take a view นะ
อืม เอาแต่คนเดียวเอาสวยๆอ่ะ เป็นไงคะชอบไหมคะ
Bibi, hun skal jo også reklamere lidt for dig, ikke?
อันรู้สึกตรงนี้อืม
Hun skal også sende reklame ud for dig.
Reklame.
Reklame.
Ja.
Commercial.
เป็นไงคะชอบไหมคะ ชอบไหมคะ
น่ารักมากค่ะคิคุอโนเนะนะคะ
อืม เหมือนเด็กเด็กอันนี้มากเลย
อันนี้
อันนี้ช่างซื้ออ้าว
ระห ว่างช่างกับเด็กใครจะน่ารักกว่ากันคะ?